เอาแล้วสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเคฟอร์คนเดิมครับวันนี้ก็มาอยู่กันกับร้านรีวิวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนี่ ยังไม่ได้แกะหรอก เดี๋ยวแกะดูพร้อมกันเลยนะ นี่ NYXI Hyperion Pro นะครับผมเป็นจอยอ่า Joy-Con ใช่เป็น Joy-Con แบบ Pro ใช่ ก็คือ NYXI Hyperion Pro Wireless Controller for Nintendo Switch อ่าเป็น Nintendo Switch ธรรมดา รุ่น Lite รุ่น โอ แอล อี ดี นี่ครับ โอเค หน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะ ดูกันให้เต็มตา เขียน NYXI Hyperion Pro แล้วก็หลังกล่องจะเป็นประมาณนี้ บอกรายละเอียดประมาณนี้ โอเค โอเค ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างบนข้างล่าง โอเค มาแกะดูกันเลย อ่า ก็จะเป็นเปิดแบบนี้ ฟึบ แฟบ อ่าฮ่า นี่ผมก็จะเลือกเป็นสีขาวมานะครับ เพราะว่ามันถูกแค่นั้นเลย นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีด้านหลังเป็น โอ้ ตัวเขาเรียกก้านแอนะล็อกเสริม ว้าว แล้วก็จะมีตัว grip ตัว con grip สายชาร์จ ยู เอส บี Type C อ่าฮะ แล้วก็เป็นคู่มือ คู่มือ โอเค ก็มาดูตัวจอยกันนะ ปึ๊บ เปิดมา อืม สวยงามเวอร์ ฟึบ นี่นะครับ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้ อู้จับถนัดมือนะเนี่ย ฟึบ โอ้ แอนะล็อกก็คือนี่ ซึ่งเท่าที่ผมดูนะ เขาจะเหมือนจะบอกว่า ปุ่มไอตัว แอนะล็อกอาจจะเป็น Hall Effect เออ เป็น Hall Analog Hall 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 Analog นี่ อู้ ความรู้สึกจับคือพอดีมือเลยอะ่ะ ผมก็จะรีวิวตามสไตล์ผมนะ นี่นะครับ ปุ่ม อ่า อันฝั่งขวาก็จะประมาณนี้ ปุ่ม Start ปุ่ม A B X Y อุ๊ย ปุ่มมันดู clicky มากเลย ปุ่ม Turbo ปุ่ม Home แล้วก็ ผมขอเรียกเหมือนเดิม อาร์ หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ฟึบฟึบฟึบ เฮ้ย แต่มันก็รู้สึกว่า เออ กดดีนะ ถึงมันจะไม่ใช่ Hall Trigger อ่ะ เออ ใช่ ผมรู้สึกว่า ผมรู้เลยนะว่ามัน มันไม่น่าใช่ Hall Trigger ใช่ เพราะมันไม่ได้เหมือนกับ อ่ะ ตัวยกตัวอย่างที่ผมใช้ ที่ผมใช้กับ Nintendo Switch ทุกวันนี้ก็จะเป็นตัว บี เอส พี ดี สิบเอ็ด นะ เนี่ย Hall Trigger มันก็เหมือนกดแบบ วี เอส พี ดี สิบเอ็ด มันไม่ใช่ฮอแอนะล็อกแค่นั้นเอง อ่าฮะ จบไกลของฝั่งขวา นี่ มานะฝั่งซ้าย แอนะล็อกก็เหมือนกัน ปุ่ม อ่า select turbo home เฮ้ย ปุ่มแคปหน้าจอ D-pad เฮ้ย D-pad คิกกี้มากเลยอะ อ่า แล้วก็ที่มีปุ่มมาโคร แล้วก็รู้สึกอันนี้จะเป็นปุ่มไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยนั่นอีกทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มปลด Nintendo Switch เนาะ เฮ้ย แต่ผมชอบ Analog อะ โอเค แล้วก็ มาดูในส่วนนี้ ของเล็กก่อนนะ ตัวจอ อ่า ตัวก้าน Analog เสริม ฟึบฟึบ แกะดูกัน ชื่อผมจะแกะมาอันเดียวก่อนนะ ฟึบ นี่สำหรับสมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนตัวก้านอนาล็อกเราใช้อันนี้ไม่ถนัดก็ ถอดมันได้เลยใช่ไหม หรือต้องทำยังไง ฟึบ มันถอดยังไง ฟึบ ช่างมัน ผมน่าจะถอดไม่เป็น ช่างมัน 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 แต่ผมว่าคงไม่เปลี่ยนตัวก้านอนาล็อกหรอก เพราะว่าอันนี้เอา เอาจริงไหม เอาจริงไหม ผมว่าแบบนี้ก็จับถนัดมือแล้วนะ เออ เออ ใช่ ผมลืมบอก อันนี้มีรูสำหรับเสียบชาร์จ สองอัน แล้วก็นี้สำหรับจะเป็น อ่า คอนกริป เนี่ย สำหรับเล่นสองคน ผมไม่แน่ใจว่ามันเสียบกับไอตัว พันมือไอของจอยคอนได้ไหม เดี๋ยวสักครู่นะ โอ๊ย มาแล้ว ตายแล้ว ผมลืมเอามา ผมน่าจะทิ้งไว้ที่บ้าน ก็ ก็เป็นอารมณ์แบบ เออ มันคิกกี้มากเลยนะ เออ ผมชอบอ่ะ โอเค แล้วก็มาดูตัวกริปนะ เออ เสียบเข้าไป ชืบ แน่นๆวะ เออ มันแน่นมากเลย ฟ้าบ อ่าฮะ เฮ้ย จับถนัดมือเนี่ย เอาจริงจับถนัดมือนะ เอาเป็นจอยโปรแทน แทนตัวดี อ่ะ เห็นในคลิปมอนฮันไหม ผมใช้ ดี เอส พี ดี สิบเอ็ด นี่เล่นนะ เฮ้ย แต่อันนี้จับถนัดมือชอบ โอเค ซึ่ง เปิดใช้งานยังไง ก่อนอื่นเปิดใช้งานยังไง เฮ้ย แต่มันแน่นมากเลยนะ สักครู่นะ เดี๋ยวผมขอไปหาวิธีก่อน โอเค ผมไปหาวิธีมาแล้ว เท่าที่ผมอ่านคู่มือก่อนนะ คู่มือก่อนนะ เออ ที่บอกรายละเอียดเรื่องปุ่มมาตรฐานอะไรพวกนี้ก็รู้แล้ว ซึ่งที่ผมอ่านคู่มือเลยนะ อ่ะ ปุ่มอันเนี้ยรู้สึกจะเป็นปุ่ม M button เป็นสำหรับอะไรวะ ไม่แน่ใจว่าปุ่ม M button เป็นอะไร ในคู่มือก็ไม่มีบอก ส่วนอันนี้ก็จะบอกอ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม การสั่นเออปุ่ม vibration button อ่าฮะ แล้วก็ สามารถปรับพวกไอ้ปุ่ม แอล อี ดี ได้ ก่อนอื่นสำหรับการเปิดใช้งาน สำหรับการเปิดใช้งานนะ นี่มาก่อนเลย Nintendo Switch อ่า นี่ก็จะเป็น Nintendo Switch ที่ผมเพิ่งรีวิวไปก็คือ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี อ่ะ ข้อหนึ่งเลยนะ ที่ผมบอกก่อนนะว่าที่ผมซื้อจอยตัว NYXI ตัวเนี้ย คือ จริงๆอ่ะตอนแรกอย่างที่บอกว่าผมอ่ะเล่นอ่ะก็คือเล่นกับนี่ บี เอส พี ดี สิบเอ็ด ซึ่งอย่างที่รู้กัน ดี สิบเอ็ด มันไม่มีอ่า Hall Trig Hall Lock ไอ Hall Analog กับอ่าปุ่มไอเขาเรียกว่าอะไร ไอ gyro เออมันไม่มีใจ gyro motion sensor ซึ่งถามว่าผมซีเรียสไหมก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ผมก็แค่แบบ อ่ะอย่างหนึ่งเลยเรา B ดี สิบเอ็ด เราใส่กับตัว Nintendo ได้แต่ ต้องถอดเคส ซึ่งผมอ่ะ ไม่ไม่ค่อยกล้าถอดเคสเท่าไหร่เพราะว่าผมส่วนหนึ่งเลย ผมกลัว ก็อย่างว่ามันเราซื้อมาแพงอ่ะเราก็กลัวเป็นธรรมดาเราเราต้องถอดเคสเล่นอ่ะ แล้วก็มันยังไงอยู่อ่ะกันก็เลยอยากซื้อ Joy-Con สำหรับอ่าการกระแทกด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งผม อ่ะ ด้วยความของ Joy-Con Nintendo Switch อย่างที่ทุกคนรู้กันว่า Joy-Con Nintendo Switch เป็นอะไรที่ Analog Drift ผมก็เลยหาทาง ไม่ไม่อยากเล่นกับ Joy-Con เท่าไหร่ จะเอา Joy-Con เนี้ยไปตั้งโชว์เล่นเฉยๆอย่างที่บอกเออ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็ได้แต่ ขอไม่เสี่ยง ซึ่งวิธีการใช้งานของ NYXI อย่างแรกเลยถ้าเปิดการใช้งานเท่าที่ผมลองกับตัวเองนะ เสียบ Joy-Con เข้าไปชึบ อ่าฮะ ดังแก๊ป อ่าเปิดแล้ว อ่าเปิดการใช้งานแล้วใช้ได้ปกติ สำหรับอันนี้ไม่แน่ใจว่า ปรับตัวปุ่ม แอล อี ดี ยังไงนี่ใช้ได้ปกติเลย เดี๋ยวไป test การปุ่มแบบอุ้ยผมชอบ D-pad มากเลย clicky มากเลย ฟืบ อ่าฮะ System Control อยู่ไหน Test Console อยู่ไหน อ๋อนี่ Control Sensor Change Grip Order Change Control Vibration On Pro Controller อ่า Touch Stand Up นี่ไง Test Input นี่ เอ้ยแต่การกดปุ่มมันดีมากเลยอะ ผมชอบอะ อ๋อฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็มันสามารถปรับเปลี่ยนตัวไฟ แอล อี ดี ด้วยนะ ถ้าไม่ชอบตัวแบบสีประมาณเนี้ย ก็วิธีนะครับ ก็จะเป็นการกดปุ่ม Turbo หรือปุ่ม T นะครับ นี่ กดปุ่ม T แล้วก็เลื่อนลง ฟึบ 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 เปลี่ยนไฟนี่ แบบเพิ่มสีของไฟนี่ ประมาณนี้ ฟึบ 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 แบบเพิ่มสีลดสีไฟ ส่วนอันนี้ อ่าฮะ อ่าฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับเพิ่มแสง ลดแสง ถ้าแบบเราไม่ต้องการให้มันแสงมันไฟมันเยอะ ก็จะเป็นประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกับเกมเลยนะครับ ก็เริ่มจากเอาเกมไหนดี เอาเกมง่ายๆแล้วกัน สักครู่ โอเค ผมก็จะมาทดสอบกับตัวเกม Kirby Return to Dreamland นะครับ เนี่ย การกดมันคลิกกี้มากเลยอะ เออ ผมชอบนะ ฟึบ คลิกกี้มากเลย ต้องไม่ให้ทัน เดี๋ยว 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 ต้องมาให้ทัน ฟึบ อื้อ อ่าฮะ ฟืบ เก็บเฟือง เออ ปุ่มมันคิกกี้มากเลย ผมชอบนะ ถ้าไปเล่นกับ Mortal Kombat ก็คงดี แล้วปุ่มอันนี้มันก็ อู้ ชอบอ่ะ เออ ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้ม สำหรับการเปลี่ยนจอย ความรู้สึกมันดีกว่าตอนไอ้นี่อีกนะ เอ่อ บี เอส พี ดี สิบเอ็ด แต่เราอาจจะแบบยังไม่ชินเนาะ เพราะว่าอย่างยกตัวอย่าง เอ่อ ไม่รู้สิ ทดสอบการสั่นเหรอ เออใช่ ผมยังไม่ได้ดูเลยนี่หว่ามันมีสั่น ขนาดนั้นหรือเปล่า เออ สั่นมันก็ไอ้นั่นอยู่ แต่ ไม่แน่ใจว่าเคอร์บี้มันมีสั่นหรือเปล่า แต่ผมยังไม่รู้สึกถึงความสั่นนะ ฮะ อ๋อ ปุ่ม M M manual ก็คือเป็นปุ่มสำหรับนี่ อ๋อฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ขอลองอีกที ปุ่ม M ฟึบ ฟึบ แล้วก็ชึบ โอเค อุ้ย ฟึบ แล้วปุ่มมันผมชอบนะ ผมชอบความกิ๊กกี้ของมันมากเลย ไอ้ ใจเย็นจับ ใจเย็นจับ อื้อ ฟึบ อือหือ ชึบ ต้องทำยังไงจ๊ะ อ๋อ ถ้าให้เดา อ๋อ หรือเปล่า หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างมัน โอเคไปเกมต่อไปกันเลย โอเคก็มาอยู่เกมทำลายอนาล็อก เกมทำลาย D-pad เอาง่าย เกมทำลายจอย กับ Mortal Kombat นะครับ ผมจะเล่นเป็นในโหมด Classic Tower แล้วกัน มันน้อย เอออะไรนะ ทำไมอ่ะ โอเค ผมก็จะมานี่ โอเค เล่นเป็นสกูเปียน ตัวตัวที่ผมถนัดที่สุดแล้ว คู่กับ ซับซิลู จุ๊บ เออ โทษที เน็ต เน็ตกิน เหน็บกิน เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นโหมด handheld กับเดี๋ยวต่อเป็น อ่า tabletop mode ให้ดูนะ แต่ขอเล่นเป็น handheld ก่อนเนี่ย คุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆ ก็จะโหลดนานนิดนึง ตามสภาพของเกม port อะ
The daughters of Sindel are always ready.
อืม ผมก็ซื้อ skin เป็น Mortal Kombat สิบเอ็ด มานะ ฟึบ ฟึบ เออ ไม่ถนัดเลยวะ ถึง D-pad มันจะ clicky แต่ผมก็ถนัดใช้อนาล็อกมากกว่า เฮ้ย แต่ การเล่นมันโอเคขึ้นเยอะเลยอะ โอเคขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยอะ อุ๊ ใจเย็น ใจเย็นคิทาน่า air combo ไม่ถนัดเลยวะพอเปลี่ยนจอย air combo ไม่ถนัดจริงนะ พอเปลี่ยนจอย แต่ถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคขึ้นแต่ก่อนเยอะเลย ฟึบ โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็นคิทานะ ใจเย็น เฮ้ย อืม กันได้เว้ย เออ จอยสั่นด้วยเว้ย อืม โอเค ก็ ความรู้สึกก็คือโอเคขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะ ถึงปุ่มมันจะ clicky คือปุ่มมัน clicky ดีดีเลยผมชอบ แต่มันก็ออกท่าออกทางลำบากนิดนึงสำหรับผมนะตอนนี้ ยังไม่ชินกับตัวปุ่มด้วยแหละ เพราะว่าผมชินกับไอ้ตัวนี้มากกว่า โอเค ไปต่อ โอ้ยเมลีน่าเจอ พี่เสร็จน้องต่อไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าในภาคใหม่นี้ก็คือเป็นน้องเสร็จพี่ต่อ เออ ในภาครีบูจักรวาล
You speak with my sister about threats to my rule?
I meant no offense, Empress.
อืม ฟึบอืม โอ้ย โอ้ย ก็สลับไปใช้ระหว่าง D-pad กับ Analog นั่นแหละ เฮ้ยแต่มันก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากเลยนะ โอ้ย โอ้ย นี่ผมไม่ได้ใช้ Kameo เลยเนี่ยเออ
You can't douse an inferno.
ฟึบอืม โอ้ย อืม อืม ถ้า Fatality อันนี้คือจำได้ขึ้นใจแล้วอะ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนเป็นโหมด Tabletop Mode หน่อยสิ เออ โอเค อ่าฮะ ฟึบ อ่าฮะ อ่าฮะ เสียบก่อน ชึบ อ่าฮะ อาจจะไม่ได้เห็นจอยผมมากนะ แต่ผมจะให้ดูว่ามันเป็นอะไรที่ถนัดมากแค่ไหน สักครู่ขอจัดองศาก่อน โอเค อือหือ มา เป็นอะไรที่เล่นสนุกนะเนี่ย จอนี้ผมพูดตรงว่าถนัดจับถนัดมือเลยเนี่ย ฮาวิด ฟืบ
You let yourself be Liu Kang's slave. An opinion shared by my brother.
อู้โอ้ย แต่อย่างว่ามันยังไม่ชินกับจอยใหม่อะมันยังไม่ชินกับจอยใหม่จริง แต่ถามว่าเออความรู้สึกมันอีกแบบนึงเลยนะ อืม
Prepare yourself. Round two. Fight!
โอ้ shit อืม โอ้ โอเค ไปเกมต่อไปกันเลย โอเคผมเปลี่ยนใจละ เอาเป็นว่าสรุปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า ก็สำหรับจอย NYXI เอ้ย Hyperion Pro เป็นจอยที่ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าดี ดีเลย เป็นจอยที่ดีเลย มีมาทั้งตัว gyro motion sensor แล้วก็สามารถ ปรับไฟ อาร์ จี บี อะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็ มีปุ่ม turbo macro ข้อเสียมันไม่มีไม่ใช่ มันไม่มีแค่ตัวสแกน Amiibo เนาะ แต่ทุกๆอย่างก็ถือว่าเป็นจอยที่ดีจอยหนึ่งเลยสำหรับผมนะ ก็ เป็นจอยทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับ ทุกๆคนนะ ว่าจะเลือกซื้อ Joy-Con แบบไหน ที่เราจะสามารถทนุถนอมไอ้ Joy-Con ง่อยๆนี้ได้ แล้วก็ ไม่ให้มันพังอ่ะ เออ แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยสำหรับจอยนี้ ปุ่ม อ่ะ ปุ่ม D-pad ปุ่มอะไรอนาล็อกอนาล็อก ปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย Clicky แล้วก็ สามารถเล่นทั้งแบบไร้สายก็ได้ นี่แบบ Joy-Con แบบนี้จับถนัดมือ แล้วก็เล่นเป็นโหมด Tabletop Mode อย่างนี้ ทำเป็นจอย Pro ได้เลยนะเนี่ย นี่ประมาณนี้ ก็ถือว่าดีเลยสำหรับผมในความคิดผมดีเลย ก็ถือว่าเป็นจอยทางเลือกอีกจอยหนึ่ง สำหรับ NYXI Hyperion Pro โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์ให้คนที่ชมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสวัสดี สวัสดีครับผม บ๊ายบาย